วันนี้นะคะมนาจะชวนทุกคนนะคะมาแกะกล่องนะคะ เจ้าต้นแดงอินโดนะคะ กล้วยแดงอินโดในกล่องนี้นะ ในกล่องนี้เนี่ยมีอยู่ 2 ต้นเลยนะ 2 ต้นในกล่องนี้นะคะมนารับมาในราคา 550 บาทเองนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าในกล่องนี้นะคะ แดงอินโดของเรานะคะ จะแดงจัดจ้านได้ขนาดไหนนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันดีกว่านะคะ เพื่อนๆ มาเรามาแกะกล่องเจ้ากล้วยแดงอินโดในกล่องนี้กันดีกว่าค่ะ
แกะกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต้นแดงอินโด2กระถางนี้ ก็โอเคสวยงามในราคา 550 บาท 2 กระถาง ความสูงของต้นนะคะก็อยู่ที่ประมาณ 1 ฟุต 1 ฟุตนะคะ 1 ไม้บรรทัดนะ ดูความเป็นสีแดงของต้น ก็ถือว่าโอเคนะคะ ในลักษณะว่าต้นไซส์เล็กนะคะที่ ยังไม่โตมากนักนะ ก็ถือว่าในราคานี้มนาพอใจนะคะสำหรับต้นแดงอินโดทั้ง2ต้นนี้นะคะ นี่เลยแดงอินโด ได้แล้วมีแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปลงกระถางนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาแกะกล่องพร้อมกับเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าราคาต้นไม้ช่วงนี้นะคะ ก็เป็นราคาที่ทุกคนนะคะสามารถจับต้องได้นะคะ ใครที่อยากมีต้นอะไรนะคะ ก็รีบ F รีบหามาสะสมไว้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีจ้า